สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง New Update ของเราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าดราม่ายังไม่จบค่ะสำหรับแน็กชาลีและจีกามิน ล่าสุด แฮชแท็ก Savegarmin พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์หลัง FC ออกโรงกันโต้เดือด งัดหลักฐานเทียบชัดๆ เพื่อปกป้องกามิน หลังเลิกกับแน็กชาลี เจอวิจารณ์ยับเกินเหตุ ถูกข่มขู่ใครกันแน่เป็นฝ่ายผิด เรียกได้ว่าก็กลายเป็นประเด็นร้อนไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยค่ะสำหรับมหากาพย์ดราม่าระหว่างแน็กชาลี และจีกามิน สาวเกาหลีที่ก่อนหน้านั้นก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงไปหลายครั้งแล้ว จนทั้งสองฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตแล้ว แต่ไม่วายก็ยังถูกถกเถียงกันในกลุ่มแฟนคลับ จนล่าสุดเกิดแฮชแท็ก Savegarmin พุ่งทะยานติดเทรนด์อันดับหนึ่ง หลังจากกามินได้ออกมาไลฟ์สดก็ได้ถูกชาวโซเชียลดราม่ากันอยู่ไม่ใช่น้อย จนยอดผู้ติดตามใน ไอ จี และ TikTok ลดลงเรื่อยๆ รวมถึงกามินออกมาโพสต์
ก็ยัง
ไอ จี Story ถึงข้อความที่ถูกข่มขู่รุนแรง และด่าลามปามถึงพ่อแม่ ไม่รวมที่เธอออกมาไลฟ์สดร้องไห้ ถามว่าทำไมทุกคนถึงเกลียดฉัน ฉันทำอะไรผิด ฉันเจ็บมาก และในแฮชแท็กมีการแสดงความคิดเห็นในเชิงถกเถียงกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น มีการย้อนเหตุการณ์ขณะที่อยู่เมืองไทย ย้อนเหตุการณ์ขณะที่อยู่กับแน็กชาลี ย้อนคำชี้แจงของกามิน ถกเถียงประเด็นถูกวิจารณ์ในเชิงเสียหาย ทั้งที่ไม่มีหลักฐาน อาทิ ถูกกล่าวหาว่าสร้างภาพ มีการแสดงความเห็นใจ ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเห็นที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับฟังข้อมูล
โปรดใช้
รวมถึงการแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ